โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox ในโหมดนักล่า ใช่ผมไปเจอมาไม่รู้มันเป็นโหมดอะไรอ่ะเห็นมันน่าสนใจดี เห็นมันเป็นโหมดที่ค่อนข้างน่าสนใจอะนะ แนวล่าแล้วยิงกันมาดิ เจ้าเหรอเจ้าเหรอเจ้าเหรอมาดิ กูต้องเป็นแชมป์กูต้องได้แชมป์สักเกมแล้ววะ อ๋อจะงัดเหรอจะงัดกูเหรอจะงัดเหรอ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเกมนี้นะเพราะผม ลองเล่นมาประมาณครั้งหนึ่งมั้ง เนี่ยครั้งเนี้ยเนี่ยครั้งเนี้ยเนี่ย <laughs> เหมือนให้เก็บตังค์เก็บอะไรให้ได้เยอะที่สุดมั้ง โอ้โอ้โอ้จะตายโอ้จะตาย ไอ้นี่มันก็เบิร์นกูอยู่นี่ว่าเฮ้ยเฮ้ยเลือดเหลือ600ไปกูจะตาย อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมาอู้กล่องพยาบาล มาดิวะ มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ โหมดที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่ อ้าวกูได้แชมป์อะไรวะ โอ้ยกูจะโดนไอ้พวกนี้ตีตายเนี่ย ขอเก็บเวลก่อนเก็บเวลเก็บตังค์ก่อน จะดีกูไปไหนอะ จะดีไปไหน แม่งอะไรวะ แม่งไล่ยิงกู จะตาย ขอไปฟาร์มเลือดก่อน ได้บัฟได้บัฟ มาดิวะ มาดิวะ <laughs> กูบอกแล้วกูเป็นเดอะแชมป์ มาสิวะกูเป็นเดอะแชมป์ ไปเลย เจ้าเหรอเจ้าเหรอเจ้าเหรอวะ ไปก่อนยินดีก่อนหนีก่อนเลือดจะหมด ฟาร์มฟาร์มฟาร์มขอฟาร์มเลือดก่อน มีเวลา80 กว่าวิ เนื้อกูโดนอะไรตอด โอ้ติดหินโอ้ติดหิน ยืนนิ่งเหรอยืนนิ่งกูไม่ยิงมึงอ่ะ ยืนนิ่งอ่ะยืนนิ่งอ่ะ มึงจะโอ้ โอ้ไม่ไม่ไม่โอ้ โอ้ แม่งเอ้ย โอ้ กูได้ที่สองในเลี้ยวหัวโค้งสุดท้ายโอ้ แม่งเอ้ย อ๋อมันกลายเป็นบอส แม่งเอ้ย กูโดนใครยิงกูโดนอะไร เฮ้ยปืน ได้ปืนใหม่ ปืนอะไรวะเนี่ย มันยิงกันได้ปะวะเนี่ย สิวะ มาสิวะ มึงเป็นบอสแล้วไงวะ เหรียญตาอะไรวะน่ะ อ้าวไอ้ที่กูมาเกิดอยู่ตรงบอสเนี่ย อ้าวไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ไป เอามึงจะเอา โอ้ มึงจะเอามึงจะเอาวะ มึงจะเอาอ่ะยืนยิงฟรีกูอ่ะ ยืนยิงฟรี โอ้โอ้กูจะตายกูจะตาย มันไม่มีให้เพิ่มเลือดหรอวะ อู้ อย่า อู้ปืนแรงปืนแรงปืนแรง อะไรวะ ไม่เงยกูโดนคลิป แม่งเอ้ยหลอยกูอยู่แล้วแหละ ใครมันหลอยอะไรกูนักหนาวะ มึงจะเอาอะ เดี๋ยว ใครหลอยกู ใครหลอยกู ขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อย ขอเลือดหน่อย มึง มีที่กันเหรอมึงอะไม่มีที่กันมีที่กันกู ขอเลือดใครมันหลอยกูวะ ขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อย ขอเลือดหน่อย แป๊บหนึ่งนะใครมันหลอยกู อ๋อเลือดฟาร์มจากกล่องพวกนี้น่าจะได้เยอะกว่าวะ เออ มาดิวะมาดิวะมาดิวะมาดิ มาดิ จะตาย จะตายจะตาย กูขอก่อนแล้วกัน โอ้ โอ้โอ้เลือดเลือดเอาเลือดมา มาดิ มาดิเจ้าเหรอเจ้าเหรอ เจ้าเหรอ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 จะงัดกับกูเหรอ ไหวหรือเปล่าไหวกันหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะ มึงใช่ไหมที่หลอยกูอะ ไหวกันหรือเปล่าล่ะไหวกันหรือเปล่าอะ ไหวกันหรือเปล่าโอ้ยกูหลักฆ่าไป60 กว่าตัว อ้าว กูได้เป็นบอสเองทีเนี้ย มาสิวะมาสิวะมาดิมาดิ มาดิไอ้เหี้ยปืนพกแรงกว่าปืนพกแรงกว่ากลโอ้เหลือเชื่อวะ มาดิวะมาดิวะกูเป็นบอสเซฟว่ะ กูไม่ไปให้พวกมึงลุมยิงกูหรอกวะ มาดิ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  มาดิมาดิมาดิ มาสิ กูไม่ไปตรงนั้นให้พวกมึงลุมยิงกูหรอก กูจะไปตรงนั้นให้โง่เหรอ กูแอบหลังเนี่ย โอ้โอ้โอ้ มึงจะหนีกูไปไหน มึงจะหนีไปไหน มาสิวะ มาดิ ตายตาย ตายมึงอะมึงต้องตายแล้วตายอีก สัตว์ปืนกลที่มันไม่แรงเลยว่ะ อ๋อมันมีท่าด้วยนี่ว่ะ ฮึบ กูมาทำไมเนี่ยกูมาทำไม มาสิวะอ้าวกูชนะ โอ้ใส่มันไปยิงกันเองละมั้ง แม่งเอ้ยเป็นเกมที่มันอยู่นะเนี่ยเป็นโหมดที่มันอยู่ โอเคโอเคท่านผู้ชมผมต้องจบคลิปเดี๋ยวนี้ก่อนนะพอดีว่าผมต้องไปทำธุระต่ออ่ะ ต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดคลิปนี้มาสั้นๆอ่ะโอเคโอเคผมขอจบคลิปเดี๋ยวนี้ก่อนนะโอเคบาย